หากพูดถึงกล้อง Action Cam เพื่อนๆก็น่าจะนึกถึงกล้อง GoPro กันเป็นซะส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันยังมีกล้อง Action Cam รุ่นอื่นๆที่นอกเหนือจาก GoPro อาทิเช่น Insta ที่หลายๆท่านรู้จักในฐานะกล้อง Action Cam 360 องศา ที่ณตอนนี้เริ่มจริงจังกับตลาดกล้อง Action มากยิ่งขึ้น พร้อมพกความสามารถในการเปลี่ยนโมดูลกล้อง เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ และในคลิปนี้จะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Insta360 One RS Twin Edition ถ้าถามว่ามีอะไรใหม่ใน Insta360 One RS 1. CPU ตัวใหม่ประมวลผลได้เร็วแรงยิ่งขึ้น 2. 4K Boost Lens ที่มาพร้อมเซ็นเซอร์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่า และรองรับการถ่ายภาพนิ่ง 48 ล้านพิกเซลด้วยกัน 3. แบตเตอรี่ใหม่ให้ความจุที่มากขึ้น รองรับการใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง 4. ไมโครโฟน 3 ตัวเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นในงานวิดีโอ และเคสใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับ Insta One RS โดยเฉพาะพร้อมแผ่นเจลระบายความร้อน สำหรับ performance โดยรวมของ Insta360 One RS ทั้ง 4K Boost Lens และในส่วนของตัว เลนส์ 360 จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปดูกัน ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาคลิปรีวิวกล้องเลนส์และอุปกรณ์ในการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของ ZoomCamera แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร จากที่นาเบิร์ตได้บอกไปตอนต้นว่าเจ้าเลนส์วายที่เป็น 4K Boost Lens ตัวนี้มันรองรับการถ่ายภาพนิ่งที่ความละเอียด 48 ล้านด้วยกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นกล้องที่เป็นในลักษณะที่แบบเป็น Action Cam เนี่ยถ่ายภาพนิ่งที่มีความละเอียดขนาดนี้กันสักเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 8 ล้านบ้าง 12 ล้านบ้าง 16 ล้านบ้าง หรือ 20 ล้านบ้างอะไรทำนองนี้นั่นเองนะ ซึ่งความละเอียด 48 ล้านเนี่ยข้อดีคือมันสามารถที่จะนำไฟล์เหล่านั้นมา crop เฉพาะส่วนได้ดียิ่งขึ้นไปด้วยอะไรทำนองนี้นั่นเองสำหรับคุณภาพที่ได้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับที่เป็นกล้อง Action Cam นะ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าเป็นในลักษณะที่เป็นแบบเป็นกล้อง Action Cam ยิ่งถ้าใช้ในสภาพแสงปกติทั่วๆไปเนี่ยสามารถถ่ายทอด detail ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีในสภาพแสงปกติทั่วๆไปนะ แต่ในสภาพแสงน้อยหรือแสง low light เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาละ คือถ้าในสภาพ low light หรือโพเพไปเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แล้วนะครับผม นอกจากนี้ในตัว One RS เนี่ยก็จะมีคำสั่งการถ่ายภาพแบบ HDR ให้ใช้งานด้วยเช่นกัน ในกรณีที่เราแบบว่าถ่ายภาพแนวย้อนแสงนะ อะไรทำนองนี้ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่ในประมาณหนึ่งเช่นกัน แต่ความละเอียดจะถูกลดทอนลงนะ คือถ้าเราถ่ายแบบปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านนะ แต่ถ้าเปิดโหมด HDR จะเหลือแค่ 12 ล้านเท่านั้นนั่นเอง สรุปในส่วนตัวภาพนิ่ง ถ้าในสถานการณ์ปกติทั่วๆไป ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะ แต่ถ้าในสภาพแสง low light หรือในสภาพแสงที่แบบว่าเป็นช่วงมืดหรือค่ำไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ด้วยความเป็น 4K Boost Lens แน่นอนครับว่ามันจะรองรับการถ่ายวีดีโอแบบ 4K และก็ 4K HDR ด้วยเช่นกัน สามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 60p แบบ 4K ธรรมดานะ แต่ถ้าเป็น HDR ก็จะลดหลั่นกันไปนะ ถามว่าคุณภาพเป็นไง ถือว่าดี ถ้าในสภาพแสงปกติแบบทั่วๆไปเลยนะ ใครที่เป็นสาย adventure สายท่องเที่ยว สาย vlog นะ หรือสายเซลฟี่อะไรพวกนี้เนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมนะเบิร์ดกล้าการันตีเลย ส่วนถ้าใครที่จะนำไปใช้ในสภาพแสงน้อยนะครับผมอาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะ คือมันถ่ายได้นะครับผมอันนี้ย้ำก่อนนะมันถ่ายได้ แต่ว่า คุณภาพมันจะ drop เนื่องจากว่าเซนเซอร์เขาเนี่ยโอเคแหละว่ามันเป็นเซนเซอร์ใหม่ที่ขยายขึ้นมาแล้วนะ แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับพวกกล้องที่เป็น mirrorless หรือพวกกล้องที่แบบว่าเกิดมาเพื่อสำหรับการถ่ายในสภาพ low light อะไรทำนองนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในสภาพปกติทั่วๆไปถ่ายได้นะ แต่ถ้าในสภาพ low light อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่ถึงกับว่ามันเอาไปใช้งานไม่ได้นะ นอกเหนือจาก 4K 4K HDR แล้วนะครับผม เจ้าตัว Insta360 ที่ใส่ mod ตัวนี้เนี่ยยังรองรับการถ่ายแบบ 6K widescreen 6K widescreen ในที่นี้นะครับ ให้อารมณ์ภาพเหมือนกับการถ่าย 6K แบบ Cinematic คือเขาจะโดนตัดด้านบนแล้วก็ด้านล่างออกนะ จะเป็นแบบแถวยาวๆ
นะ ซึ่งกันสั่นก็ยังทำงานปกตินะ ทั้ง Low Standard แล้วก็
ใครที่คิดว่าถ่ายไว้ก่อนเผื่อไปใช้ในอนาคตหรือแบบว่า เฮ้ยฉันมีฮาร์ดแวร์ที่รองรับอยู่แล้วนะครับ 6K ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน ส่วนถ้าใครที่สงสัยว่าเฮ้ยเราจะนำเจ้า Insta เนี่ยมาทำการเซลฟี่หรือ vlog ตัวเองเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมง่ายๆเลยก็คือถอดแบตออกก่อนนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าตรง mod เนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกได้ใช่ไหมเราก็ถอดออกเสร็จปุ๊บเราก็แค่ swap กลับด้านมันนิดนึงนะแล้วก็นำตัวแบตเนี่ยประกอบเข้าเหมือนเดิม เพียงเท่านี้เนี่ย จอ LCD กับตัวกล้องนะครับผมมันก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพียงเท่านี้เราก็แค่ถือตัว Insta ในการเดิน vlog หรือถ่ายเซลฟี่ได้อย่างลงตัวแบบง่ายๆ แม้ว่าเพื่อนๆจะใส่เคสมันก็จะไม่บังจออีกต่อไปแล้วนั่นเอง อีกหนึ่งความเจ๋งของเจ้าตัว Insta One RS ก็คือการมาพร้อมกับโมดูล 360 360 ในที่นี้คือเป็นการเก็บภาพแบบ 360 องศาด้วยกันนะ วิธีการก็คือปกติเราจะใช้ตัว mod 4K ตรงนี้ใช่ไหมเราก็แค่ถอดออกแล้วเราก็เอา mod 360 ประกบเข้าไปนะครับผม แต่ mod 360 ตัวนี้นะ บางฟีเจอร์จะถูกตัดออกไป อย่างเช่นตัว 6K widescreen จะไม่รองรับกับการใช้ตัว mod 360 ตัวนี้นั่นเองนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะว่า mod 360 เนี่ยมันสามารถนำไปพลิกแพลงนำไปใช้งานที่มีความหลากหลาย แล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้กับงานวิดีโอของเราได้ค่อนข้างดีทีเดียว หรือใครจะนำไปประยุกต์เข้ากับตัว template วิดีโอในแอปของตัว Insta ก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่ง template เหล่านั้นเนี่ยคุณก็จะได้ไฟล์แบบนั้นออกมาเหมือนกับทางที่เป็น tutorial ตรงนั้นนั่นเองนะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะที่ต้องบอกเลยว่ากล้อง Action Cam ที่ไม่ใช่ 360 เนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้ในลักษณะแบบนี้นะส่วนใหญ่จะต้องแบบว่าไปทำเองเพิ่มเติมในโปรแกรมเฉพาะทางหรืออาจจะต้องใช้ skill ที่มีความ advance มากกว่าปกติ แต่สำหรับ Insta แล้วคุณไม่ต้อง คุณขอแค่มี mod 360 ถ่ายวิดีโอไปเลยนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน Insta นะครับผม แล้วก็เลือก template ตามที่เราต้องการ หรือ Advanced หน่อยๆ ก็คือดู tutorial แล้วก็ทำการ Edit เองตามความต้องการของเรา แล้วเราก็จะได้ ไฟล์วิดีโอที่มีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใคร ยิ่งนำมาใช้งานควบคู่กับ Invisible Stick นะครับผมนะสำหรับคนที่ซื้อล็อตแรกเนี่ยก็จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความแปลกมากยิ่งขึ้น ที่เราจะเคยเห็นแบบเหมือนประมาณว่า ถือกล้องแต่เห็นแต่มือเราแต่เราไม่เห็นไม้ เหมือนเป็นไม้ล่องหนอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มความน่าใช้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัว Insta One RS รุ่นนี้ มาถึงตรงนี้หลาย ๆ คนน่าจะมีคำถามว่า เฮ้ยนะเบิร์ตมันมี heat บ้างไหมนะ เพราะว่ามันมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่สามารถถ่ายทั้ง 4K ก็ได้ หรือถ่ายทั้ง 6K ก็ได้ ยังไม่เจอการ heat นะครับผมถือว่าค่อนข้างปรับปรุงมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะเบิร์ตลองถ่ายต่อเนื่องแบบต่อยาวๆเลยนะ ไม่มีอาการ heat นะครับผมทั้งในสภาพแสงที่แบบแดดร้อนจัดๆ ถือว่ารอบนี้เนี่ย Insta ทำการบ้านในเรื่องของตัวอาการ heat ได้ค่อนข้างดีทีเดียว เมื่อพูดถึงงานวิดีโอแล้วจะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยก็คือตัวระบบกันสั่น Insta เนี่ยเขาจะมีระบบกันสั่นที่เรียกว่า Flow State สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะ แบบ Low แบบ Normal แล้วก็แบบ High ตัว Flow State สามารถที่จะฝังเข้าไปในเนื้อไฟล์วิดีโอได้โดยทันที โดยที่นาเบิร์ตได้ลองนำไป test ในลักษณะที่แบบเป็นการเดินทั่ว ๆ ไป กันสั่นถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะ ทั้งแบบ Low แบบ Standard หรือแบบ High แทบจะแยกกันไม่ค่อยออกเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่า ถนนมันเป็นแบบเรียบๆนะมันแบบว่าไม่ได้แบบขรุขระอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวการวิ่งเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอยู่ที่ความเร็วของแต่ละบุคคลด้วยนะว่าวิ่งเร็ววิ่งช้าหรือวิ่งแบบจ๊อกๆนะ เมื่อนำไปใช้งานกับวิ่งนะเบิร์ตตอนแรกตั้งธงไว้เลยว่ามันจะต้องสั่นแต่ทำผลงานได้ดีเกินคาดนะคือถ้าเราดูจากเฟรมภาพเนี่ย แทบจะนิ่งเลยนะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะถือว่าดีเลยนะครับผมใครที่เป็นบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวหรือสาย adventure เนี่ยนะเบิร์ตกล้าพูดได้เลยว่าการสั่นแบบ Flow State ของตัว Insta One RS ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับผม อย่างที่นาเบิร์ตได้บอกไปตอนต้นว่าเจ้าตัว Insta360 One RS เนี่ยจะมาพร้อมกับไมค์รับเสียงทั้งหมด 3 ไมค์ด้วยกัน ซึ่งต้องยอมรับเลยว่ากล้อง Action Cam ในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นสักเท่าไหร่นักกับการที่มีไมค์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าครับว่าเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Insta360 One RS เนี่ยในสภาวะต่างๆเนี่ยจะได้เสียงเป็นประมาณไหนกันนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันนะ
อันนี้ขอเริ่มกันที่ในส่งตัวรอบๆออฟฟิศของซูมแล้วกันนะเป็นในหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับแล้วก็จะมีพวกเสียงนกเสียงลมอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับก็จะได้เสียงว่าจะถามถ้าถามว่าจะได้เสียงประมาณไหนเนี่ยอันนี้นะเบิร์ตก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมตอนนี้นะเบิร์ตก็วาร์ปมาอยู่ตรงบริเวณที่เป็นตลาดนะครับนะเมื่อกี้เราอยู่ในหมู่บ้านเนาะตอนนี้เราก็เป็นอยู่ในตลาดละก็ สถานที่ตรงเนี้ยก็จะมีแบบเสียงแบบอึกทึกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีแบบเสียง ผู้คนพูดคุยเสียงพ่อค้าแม่ค้าเนาะเสียงพี่วินมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็ ถามว่า ดังกว่าในหมู่บ้านไหมก็ต้องบอกเลยว่าดังกว่านะครับนะก็มาอีกในสถานการณ์หนึ่งก็คือริมถนนนะครับซึ่งก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าเวลาที่เราอยู่ตามริมถนนเนี่ยมันก็จะได้ยินพวกเสียงรถเสียงเครื่องยนต์เครื่องจักรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดังนะครับยิ่งถ้าแบบว่าเราเจอในถนนที่แบบว่ามีรถหรือมีการสัญจรที่ค่อนข้างที่จะติดขัดเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนมากเลยนะแต่ตอนนี้นะเบิร์ตต้องบอกเลยว่าทั้ง3สถานการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในสถานที่เงียบนะหรือในสถานที่แบบว่าเป็นในชุมชนนะหรือเป็นตลาดเนี่ยรวมไปถึงในสถานที่ที่แบบว่าอยู่ข้างริมถนนเนี่ย เสียงที่ได้ทั้ง3สถานการณ์เนี่ย มันดีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันโอเคแค่ไหนสำหรับเจ้าตัว Insta One RS ตัวนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปฟังสรุปกันดีกว่าครับผม
จากที่ฟังเสียงกันไปนะก็ถือว่าเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Insta เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าอยู่ในสภาวะที่แบบว่าไร้ผู้คนหรือว่าอยู่ในที่เงียบๆนะครับผมถือว่าเสียงดังฟังชัดดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แบบว่ามีเสียงดังเจี๊ยวจ้าหรือแบบว่ามีริมถนนอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำการดูด ambient มาอยู่ในประมาณหนึ่งด้วยเช่นกัน แต่ถือว่าถ้ามองในมุมมองของการเป็นกล้อง Action Cam เนี่ยนะเบิร์ตบอกได้เลยว่า ถือว่าให้เสียงที่ดีอยู่ตัวหนึ่งด้วยเช่นกัน สำหรับใครที่เบื่อๆในการนำไปใช้ท่องเที่ยวก็ดี หรือการ adventure ก็ดี หรืออาจจะเป็นจะต้องอยู่ work from home ที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเจ้าตัว Insta เนี่ยมาเป็นเว็บแคมได้เช่นกันนะ โดยที่ว่าให้เราสไลด์ตรงคำสั่งด้านบนนะครับผมไปที่ตรง setting นะ ตรงหัวข้อ USB ให้เราเลือกเป็นตัวเว็บแคมนะ จากนั้นให้เรานำตัวสาย USB Type C เสียบเข้ากับตัว Insta360 ตัวนี้นะครับผม รองรับการใช้งานทั้งตัว Mod 4K Boost แล้วก็ตัว 360 ได้ทั้ง 2 อันด้วยเช่นกัน ซึ่งนาเบิร์ดได้ต่อเข้ากับตัวโปรแกรม Google Meet ก็ได้นะครับผม หรือใครจะลองนำไปใช้ควบคู่กับตัวโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่นตัว OBS ก็ได้ หรือในส่วนของตัว โปรแกรม Zoom ก็รองรับด้วยเช่นกัน แต่ความพิเศษของมันก็คือถ้าเพื่อนๆใช้ Mod 360 เนี่ย มันจะแบ่งหน้าจอเป็น 2 ด้านนะครับผมก็คือมันจะเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังไปพร้อมๆกัน หรือง่ายๆว่าถ้าใครตั้งโต๊ะเป็นในห้องประชุมเนี่ยแล้วแบบ อยากให้เพื่อนมาอยู่ในมุมเฟรมเดียวกันเนี่ยแล้วก็แค่ตั้งแบบนี้อยู่ตรงกลางปุ๊บแล้วก็นั่งอะไรประมาณนี้ แต่เฟรมภาพมันก็จะดูเล็กลงไปอยู่ในประมาณหนึ่งเช่นกันเมื่อเทียบกับการใช้ตัว 4K Boost Lens เพียงอย่างเดียวนะครับ ด้วยความที่เป็นกล้อง Action Cam ก็จะมาพร้อมความสามารถในการดำน้ำได้นะ แต่การดำน้ำของเจ้าตัว Insta One RS เนี่ย คุณจะต้องมั่นใจนะครับว่ามีการประกอบตัว mod ประกอบกับตัวแบตเนี่ยเข้ากันอย่างมิดชิดแล้ว และจะต้องประกอบเข้ากับตัวเคสตรงนี้ด้วยนะ และก็เช็คก่อนที่จะลงน้ำด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันแน่นจริงๆนะอะไรประมาณนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าน้ำเข้าเนี่ยรับรองเลยครับว่า เสียหายในระยะยาวแน่นอนนะครับผมนะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้กับเพื่อนๆที่คิดว่าจะนำไปใช้ในลักษณะที่แบบเป็น adventure ที่อาจจะต้องมีการดำน้ำหรือแบบลงน้ำอะไรทำนองนี้ด้วย
แต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเฟรมภาพตอนที่นาเบิร์ดหมุนตัว Insta เนี่ย มันจะต่อไม่สนิทกันเนื่องจากว่าความหนาแน่นของน้ำและอากาศมันไม่เท่ากัน ซึ่งตรงนี้ถ้าใครซีเรียสนะก็แนะนำว่าให้หาอุปกรณ์เสริมอย่างตัวไดเคสมาประกบเข้าไปใช้งานควบคู่กันนะซึ่งเดี๋ยวนาเบิร์ดจะขอแปะลิงก์เอาไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้ละกัน
ในภาพรวมของ Insta360 One RS เนี่ยถือว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่ใช้งานสนุกนะครับ อันนี้กล้าพูดเลยว่าใช้งานสนุก มีทั้งเลนส์ wide แล้วก็มุมแบบ 360 นำไปพลิกแพลงในแอปต่างๆ ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ โดยเฉพาะสาย Travel สาย Vlog สาย Adventure เนี่ยนะเบิร์ตการันตีได้เลยว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่ใช้สนุก และมีความยืดหยุ่นสูงอยู่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่มันก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงเช่นกันนะ อย่างเช่นการ touch screen ซึ่งเป็นการสั่งการหลักๆของตัว Insta ตัวนี้ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเพื่อนๆรีบๆนะ การ touch screen มันอาจจะแตะไปแล้ว หรือว่ามีการ touch เพื่อปัดเมนูเนี่ย มันอาจจะไปที่เมนูอื่นๆนะ หรือแบบว่า touch พลาด ซึ่งบางครั้งถ้าแบบจังหวะเร็วๆแบบว่าต้องรีบ setting เนี่ย มันอาจจะแบบว่าพาเราหัวร้อนหรือหัวเสียได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวก template ต่างๆ อย่างเช่นการถ่าย Time Lapse Hyperlapse HDR อะไรพวกนี้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับแอป Insta ก่อนเพื่อใช้ในการเปิดดูไฟล์เหล่านั้น รวมไปถึงเวลาที่คุณทำผ่านตัว template ต่างๆ ในตัวแอป Insta เนี่ย ความละเอียดสูงสุดที่เคยถ่ายไว้อย่างเช่น 4K นะ หรือ 6K หรือ 5.7K เนี่ย เมื่อคุณทำ template เหล่านั้นออกมาแล้วนะ ความละเอียดมันจะโดน drop ลงนะ จาก 4K อาจจะโดน drop เหลือแค่ Full HD เท่านั้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันให้ได้ แต่ในภาพรวมถ้าคุณคิดว่าความละเอียดไม่ใช่ปัญหา แต่เรื่องกิมมิคต้องมาก่อน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับตัวแอป Insta ตรงนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิว Insta360 One RS สวัสดีครับ